เอกกี้ซอยสามสิบเอ็ด
แต่ว่าเขาบอกว่าชีวิตจริงหรือว่าในในละครไม่รู้ว่าคุณอ้อนเก่งมากเลยนะคุณบุ๋นนะ
ผมว่าก็ พอสมควร
จริงเหรอเขาอ้อนยังไงอะไรทำให้เขาต้องอ้อน
อ้อนเปรมเหรอ
moment ไหน
เขาจะหิวข้าวอะอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเดินห้างอย่างเงี้ยเขาจะแบบหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
คุณไปเดินห้างกันสองคน
ก็
เออ
ก็มีบ้างครับ
อุ้ยอามึงอ่ะ
อ่าเอ้ยคุณเลิกหลักอ่ะ
อ้อนทำไมอ่ะ
ก็มีบ้างฮะแต่ว่า
เปรม
เออ
ส่วนใหญ่ก็จะไปเดินกับพี่ด้วย
ใช
ไม่
โอเค
่
แล้วอ้อนทำไมก็หิวก็หิวอ่ะก็หิวก็
อยู่ก็
ไม่คือ <coughs> ถ้าเกิดแบบตอนตอนเราหิวข้าวเราจะเป็นคนที่งอแงพอสมควร
หิว
ยังไงยังไงลองทำให้ดูหน่อยสิแบบหิวขึ้นมา
ถ้าแบบ ก็ก็อย่างเงี้ยหิวข้าวหิวข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนตอนนั้นน่ะเขาเลือกซื้อของอยู่เขาซื้อแบบเครื่องสำอางเขาอยู่แบบพวกครีมทาผิวแล้วแล้วมันนานเราก็เลยนั่งรอแบบเมื่อไหร่จะได้กินข้าวหิว
อืม อืม
เออ
ข้าวแล้วก็งอแง
นึกออกนึกออก
เหมือนแฟนกันเลยอ่ะ
เขา
น่ารักหิวข้าว
ทำไมในชีวิตจริงเราไม่มีอย่างนี้มั้งเลยอ่ะคือซื้อเครื่องสำอางก็ซื้อคนเดียว
เออ
หิวข้าวก็ไม่จะบอกหิวข้าว บอกใคร
ไม่มี
บอกลมฟ้าฝน อะไรอ่ะเอออ๋อเขาจะมีแบบอ่อนๆอย่างนี้
เอ
แล้วเราทำไงเราทำไง
อย่างงอแงสิ
อ อย่างงอแงสิอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่านะฮะคนหนึงก็ขี้อ้อนอีกคนหนึงก็สายเปย์
ไม่ถึงเขา
ไม่คนนี้เขาจะทั้งสายเปย์ทั้งขี้อ้อนเลย
อ๋อใช่อ๋อเหรอ
อุ้ยน่ารักเป็นอะไรบ้าง
คุณเปย์ยังไงอ่ะ
ไม่คือ
เลี้ยงหนักอยู่นะครับผม
อุ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะจริงๆคือพี่เขาแบบเป็นสายใจปั้ม
ไม่
อืม
เออ
ใจปั้ม
ไม่คืออย่างเงินเราออกอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอยาก
ไปเลี้ยงข้าว
อยากใช่อยากเลี้ยงข้าวอยากเลี้ยงข้าวแบบคนที่อยู่แบบทำงานกับเราคน
อ่าอ่า
อุ้ย
ที่เอออยู่ใกล้ๆตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เราก็อยากตอบแทน
พี่ก็หิวข้าว
วันนี้ถือว่าเราทำงานด้วยกันมา
พี่เอกก็ต้องจะเลี้ยงบุ๋นใช่ไหมฮะ
อ่าถ้าพูดนี้ก็ได้นะ
ไม่แต่ว่าทุกอย่างมันต้องมีการแลกเปลี่ยนไง
อ๋อมีข้อแลกเปลี่ยน
ก็ดูแล้วกันว่ายังไง
เหรอ
แล้วไงพอมันได้เล่นซีรีส์คู่กันแล้วมันต้องมีฉาก love scene ที่แบบต้อง
ใช
kiss กั่นด้วยอ่ะ
เหมือนกับว่าก่อนที่จะไปเล่นซีนนั้นเราได้ทำการเวิร์กช็อปรู้จักกันเราได้เจอกันบ่อย
เวิร์กช็อป
เคลียร์บ้าเคลียร์ใจ
อ่ะแล้วแบบ
ใช
เคลียร์ใจ
่ก็แบบ
เหมือนกับว่า
เรื่องหึง
เปิดใจกัน
เราก็แบบมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกัน
อ่า
วันนี้ขอให้อยู่บรรยากาศเวิร์กช็อปเคลียร์ใจจ้ะ จับมือกันแล้วก็เคลียร์ใจในสิ่งที่เราเคยอริ
อ่ะจับมือ
ค้างคา
กัน
อันนี้อันนี้คือ
ให้ก่อนไงงี้
สมมติ
ก่อนก่อนก่อนที่เราจะต้องเวิร์กช็อปกันตรงนี้บอกผู้ชมก่อน
ไม่เคยเลย
อะไรกัน
วันนี้เรามีแฮชแท็กฝากด้วย
ใช่ครับผม
ขอฝากแฮชแท็กด้วย
เออ
เร็วๆ
ได้
นะฮะเอกกี้ซอยสามเอกนะฮะ
ซอย X
เอ็กบุญเปรม
X
เปรม
สามเอก
เอ๊ะเอ๊ะแบบเอ๊ะ
ไอ้
อะไร
สามเอกก็เป็นของจริงอ่ะเป็นของจริงแล้วเป็นของจริงลงท้ายด้วยสามเอก
แบบ เอ็กกี้จริงไง เอกนี่คือ
สาเอกโอ
X บุ๋นเปรม
แล้วอะไร X อะไร
เอ็กของ
นะ
อ่าเอฟบุญเปรม
เงง
จับมือกันแน่นๆแน่นๆ
ครับ
แฮชแท็กยาวมาก
แล้วก็มองตากันนะ
นี่เหมือนประกวดเลยนะแบบ
อันนี้ประกวดอะไรหรือเปล่า
ฝากด้วยนะฮะ
เดี๋ยวประกวดประกาศผล
ขออันดับหนึ่งเทรนด์
อ๋อประกาศ
ออกไปพูดพูดอีกหนึ่งที
ทวิตเตอร์นะฮะ
ครับ
ชื่อแฮชแท็กพูดอีก
ขอแฮชแท็กอีกทีฮะ
อ๋อ
อ๋อแฮชแท็กนะผมเอก
ทีนึง
เอกกี้ซอยสามสิบเอ็ดเอ็กบุญเปรมครับผม
กี้ซอยสามสิบเอ็ด X บุ๋นเปรมนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
เปิดใจเปิดใจในสิ่งที่ไม่เคยพูด
เอกเป็นของจริง
เปิดใจในสิ่งที่เราไม่เคยพูด
อืม
มองตาแล้วก็
acting coach acting coach
เคลียร์ทุกอย่าง
วันนั้นวันแรกที่มาเจอกัน
<laughs> จำได้ไหมเนี่ย
จำได้
อ่า
ก็คือเอาจริงๆก็ก็ก็พูดกับเขาไปหมดแล้ว
พูดอะไรบ้างพูดอะไรบ้างเราไม่เคยได้ยินเลย
พูดกับเขานี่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 เธอพูดกันสองคนหรือพูดกับเขาไปหมดแล้วอะไรพูดกันสองคนเลย
เออ
เออ
ก็
ให้นี่
เปรมวันนั้นเราขอโทษนะ
ให้โอกาสคนละหนึ่งนาทีดีมะ
เออ
ก็ขอบคุณที่แบบที่ที่ได้มาเล่นคู่กัน
ก็
<laughs> ที่ได้มาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ก็ขอบคุณที่เข้าใจในทุกๆเรื่อง
อืม ครับผม
ครับก็แบบ
ครับผม
มีอะไรก็เป็นที่ปรึกษาให้ได้ตลอดขอบคุณครับ
ครับครับครับ
เหมือนเขาบอกรักกันนะ
อันนี้หนึ่งนาทีแล้ว
หนึ่งนาทีอุ้ยเปรม
เดี๋ยวหนึ่งนาทีแล้ว
หนึ่งจะร้อง
เขิน
อ่ะสมมติว่าครบหนึ่งนาทีโอเค
ครับ
อ่ะแล้วนู้นยังไม่บอก
ตาเปรม
ตาเปรมตาเปรม
ใกล้เข้าไปอีกนิดชิดเข้าไปอีกหน่อยโอ้ยอืม
เอ้ย
อย่างแรกคือขอบคุณด้ายแดงก่อนเนาะเออที่ทำให้เราได้เจอกันเออเราได้เล่นเป็นคู่กันก็
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ขอบคุณที่ตั้งใจทำงานเดี๋ยวเวลาไปทำงานคอยสอนผมทุกอย่างครับเรื่องเบื้องหลังเบื้องหน้าอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแล้วก็
yeah อ่าฮะ
อยู่ด้วยกันไปนานๆทำงานด้วยกันไปนานๆ
นี่นี่ยังไม่เคลียร์เรื่องหมูปิ้งเลย
ครับ โอ้ปีกช่างมันครับพี่
ไอ้
โอเค
ไอ้น่ารักจังเลยอ่ะเธอ
แหมแล้วผลักเขามาโดนกันอีกนะ
ถ้า
ชอบ
ถ้ารักเขาสองคนอย่าลืมไปกดไลค์ใน Facebook T-REC Channel ด้วยนะ
ใช่แล้วแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตอนนี้คนฟอลอยู่สองคน
ใช่เพราะว่า
สองคนก็เนี่ยหนึ่ง
ไม่โดนแฮก
เริ่มใหม่
และสองครับผม
โดนแฮก
เออโดนแฮกเริ่มใหม
โดนแฮกไป
่
ดูดิมีคนฟอลเรามีคนกดไลค์ T-Rex ก่อนหน้านี้เจ็ดคนยังจะมาแฮกอีก
อันนี้พูดเล่นใช่ไหม
คุณเล่น
เอาเดี๋ยวพูด
จะพาน้องเข้าไปในห้องทุกซี
เอกกี้ซอยสามสิบเอ็ด